เรากำลังตามหาเด็กผู้หญิงที่เต็มไปด้วย energy ที่มีความ น่ารักสดใส วง mindy ก็จะเป็นวงที่มีความครบรสมากยิ่งขึ้นครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิรดาพิมพ์ชัย ชื่อเล่นชื่อHONGPAOอายุ 16 ปีค่ะ หนูเป็นคนพะเยาค่ะ อู้เหนียเต้ตุยแล้วก็น้องยังอู้จีนในตัวเจ้า เพราะว่าป่อน้องเป็นคนจีนเจ้า各位大家好，我叫王明丽，我的小名叫HONGPAO，今年16岁，现在在พะเยาพิทยาคม学校学习。
สำหรับHONGPAOนะครับก็จะมาเป็นสมาชิกที่เสริมในเรื่องของการเต้นให้กับวง mindy เพราะว่าเวลาที่น้อง perform นะครับน้องก็จะมีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็น่าดึงดูดน่าค้นหา ซึ่งสิ่งนี้แหละเป็นจุดเด่นที่เราเลือกHONGPAOมาในครั้งนี้ครับ
พอเวลาเขาแบบเต้นให้ดูแล้วหนูแบบเฮ้ย performance เขาดีจริงๆ
เขามีcharisma มาก
พอได้มาอยู่ในวงmindy ค่ะก็รู้สึกว่าทุกๆคนนะคะแบบน่ารักมากๆเลยทั้ง 6 คน คนอื่นๆนะคะก็ชอบสอนเรื่องเต้น ว่าแบบต้องปรับตรงนี้นะ เพราะว่าหนูเข้ามาคนสุดท้ายค่ะ มันก็จะทำให้หนูรู้สึกว่า ยากจังเลยแต่พอได้มาอยู่กับทุกคนแล้วรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบว่า สนุกค่ะแล้วไม่เครียดเลยแล้วรู้สึกว่าทำไปด้วยแล้วง่ายขึ้นค่ะ
พอแบบหนูช่วยเขาก็เห็นได้ว่าแบบเขามีพัฒนาการที่ค่อนข้างเร็วค่ะแบบว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งก็แบบดีขึ้นมาแบบจากตอนแรกเท่านี้ก็แบบขึ้นมาอย่างนี้เลยอะไรอย่างนี้หนูก็แบบรู้สึกประทับใจมากที่เพื่อนแบบพัฒนาได้เร็วขนาดนี้ค่ะ
พอแบบมันได้ซ้อมด้วยกันมันได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยหนูเลยรู้สึกว่าเออตอนนี้มัน7คนมันดีอะค่ะ
ก็รู้สึกยินดีที่ พี่HONGPAOได้มาเป็นคนที่ 7 ค่ะ
เหมือนมันเติมเต็มอะไรสักอย่างที่มันขาดไปค่ะ
สมาชิกวง mindy นะครับจะเต็มไปด้วยสมาชิกที่มีความแสบซ่าซนขี้เล่น ซึ่งถ้าเกิดมีสมาชิกที่มาเติมความน่ารักสดใสให้กับวงเนี่ยแล้วก็เข้ามาเป็นความหวานความเปรี้ยวของวง เพื่อทำให้วง mindy เนี่ยครบรสและสดใสมากยิ่งขึ้นครับเพราะฉะนั้นนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยจับตาดูน้องๆกลุ่มนี้ไว้ให้ดีนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
เราอยากจะเป็นศิลปินเราอยากจะเดทค่ะ อยากจะให้วงของเราออกมาดีที่สุดค่ะ ต้องทำได้แน่นอนค่ะ